วันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดภาพล่าสุดของพระเอกหนุ่ม เติ้ลธนพล หลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าหายตาจากวงการไปนาน ทำแฟนๆบ่นคิดถึง หายหน้าหายตาไปนานสำหรับพระเอกดังเติ้ลธนพลนิ่งไทยสุขโดนจับในข้อหาลักทรัพย์ ขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ แต่เนื่องจากเจ้าตัวได้ยอมรับสารภาพผิด จึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุก2 ปี 6 เดือนแต่ทางด้านเติ้ลธนพลได้ยื่นอุทธรณ์คดีและรับสารภาพเลยได้ลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก1 ปี ไม่รอลงอาญาจากนั้นจำเลยฎีกา หลังจากที่ทางด้านเติ้ลธนพลออกมาก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับแฟนสาวนิวนิวเอลเด้ง แต่ก็มีกระแสรักรักเลิกเลิกเฉาเฉาอยู่หลายรอบ จนเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นทางด้านเติ้ลธนพลตัดสินใจบวชอยู่ใต้ร่มผ้าเหลือง เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนปี 2565 และสึกมาในช่วงพฤศจิกายน ล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มเติ้ลธนพลได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุด หลังจากที่สึกออกก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตา โดยทางด้านเติ้ลธนพล ได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Start if not start stepping you won't be able to run เริ่มถ้าไม่เริ่มก้าวก็จะวิ่งไม่ได้ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดภาพล่าสุดเติ้ลธนพล